ร่วมสมัยแต่ใจฮักหมอลำ โบรักสีดำตลอด โบรักสีดำตลอด รักแต่จะทอดอยู่ในความจำ โลโซโบรักสีดำ โลโซโบรักสีดำ แต่รักประจำจากคนบ่จริงใจ พ่อผู้ใดหัวใจก็เจ็บทุกครั้ง บ่จริงจังจีบแล้วจังเป็นตาหน่าย สาวโลโซซุมเฮาเศร้าใจ พอแต่ผู้ชายคือหลายใจเป็นประจำ ท่านพ่อผู้ชายคือหลายใจเป็นประจำ หัวใจบ่ได้เสริมแย่รัก หักกันอกหักมาเป็นโบรักสีดำ คนต้อยต่ำที่ชอบฟังรักตอนนี้ แต่ย้อนชีวิตเป็น สาวโลโซสวยสุดสะดุดช้ำ ใจกระตารักที่รักอยู่เดียว สาวโลโซสวยสุดสะดุดช้ำ ใจกระตาโบรักสีดำ
นะครับ ขึ้นมาร้องเพลงเพื่อเป็นเกียรติในงาน และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จะเชิญท่านชนะกิจ กุลพิโลนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนเมืองหมู่ 11 ครับ เรียนเชิญครับ เชิญครับ สู่บ่ทันเก่งบ่ ไม่บ่อยครั้งนะครับ ที่จะได้ยินเสียงกำนันร้องเพลง ถือว่างานนี้งานแรกนะครับ
น้องเป็นสาวนาเกลือ หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่ายังไง ขอบคุณครับ น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ หนุ่มนาขาวรับรองไม่ทอดทิ้ง รักน้องจริงอย่าทิ้งสาวยโสธร สันติ อันโตหนานะคือนั่งอยู่ซื่อๆ มื้อนี้เมียมานำ ข้อบ่ค่อยแข็ง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นโอกาสดี เคยร้องเพลงใส่กันมาจักเทื่อ มีที่นี่มี ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพลงเดียวเนาะ เพลงเดียว
เพิ่นพบปะกับพี่น้องแล้วนะครับ ก็สิให้ท่านกำนันเปิดงานนะครับ หลังจากนั้นก็ทีมงาน MrPhongphet ซาวด์ก็จะทำการแสดงนะครับ สวัสดีเจ้าภาพ
ติ๊บบ่มีบ่ อันบ่ได้แจกไว้ก็มาแจกก่อนก็ได้อยู่
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายแบบกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆ ในจังหวัดนี้ จะซื้อตามไม่ทันทีหรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
รวมเราจะมาไปที่สูดดมเข้าไป ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่เธออันตราย เธอจะไว้ใจ เธอตัวเองก็แพ้ แต่เธอเท่านั้น ฉันถูกใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจ
พี่จ๋า ถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้
ไม่มีทางหลอก
น้องก็เต็มใจ
จะรักกัน รู้
มากมายพิสูจน์จนเข้าใจและใครก็เป็นผู้แพ้ อันตรายใจร้ายใจหัวใจตัวเองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้
พี่ไม่ได้มาหลอกน้องก็คงใจจะรักกัน ขอบคุณตั๊กแตนเนาะครับ ขอบคุณตั๊กแตน
บ่มากับตั๊กแตนก็สิบ่เข้ากันเนาะ
ฟังเสียงฟ้าฮ้องเจ้า ได้ยินข่าวหัวใจหมอง เพราะว่าหญิงเคยรักได้เปลี่ยนใจไปมีชู้ ข่าวในหูมีผัวคู่นายห้าง ตัวเองเลยหมดทางนั่งหน้ากลมเฮ็ดซองซอง ละมันสมใจเจ้าหรือบ่ ที่ท้องหลังผ้าไว้ไผนอที่ส่องเห็น และเป็นผู้หาเงินให้เสียไปบ่ได้ว่า อยากให้เจ้าเป็นดาราหาเงินส่งเจ้าเข้ากรุงกวางบันทึกเสียง และพอปานฟ้าผ่าเปรียงลงระหว่างกลางใจ ข้าวเจ้าใส่เรื่องร้องก็ผู้ใดนอดึงหนาว ยามนั้นยามนั้น ดาวอีกดาวจะลอยบนฟ้า ยังทอแสงมาข้าก็ได้สรรเสริญผู้ใดดึงเจ้าขึ้นเรื่องโรแมนติก ตั้งแต่กี้นี้เองนี้เองก็แม่นก็เป็นเรื่องกันก็แบบ เป็นหมอลำหรือสิเป็นหมอลอง เสียงพ่อยๆ น้องไม่บันบาเด้อ แสงไฟเจิดจ้าที่กว้างก็ไป ฟังจริงเลยให้เจ้าหวนขึ้นมา ซื้อของฟ้าเรื่องกันไปเลย แต่เธอเอ้ยไม่รักไม่ว่า จะไม่เสียท่าให้เขาสนใจแล้ว โอ้ย หัวอกไปก็เธอคนไม่ไหว ก็หมดก็ได้ที่พี่บางบ่ยัง ที่ฟังข่าวทางบางกอก คนก็บอกให้มีราที่ เดี๋ยวนี้เจ้าหมดความสาว พี่ปวดร้าวเหลือพรรณนา ประสงค์เจ้าส่งเสียงมา ประสงค์เจ้าส่งเสียงมา แทบผวาเมื่อฟังเขาว่า แล้วพอเจ้าก็มา ดาวเอ๋ยดาวเจ้าจะนั่งอะไร เธอทนเอาไหมหัวใจคนผู้อื่นเขาบ่ฮู้ได้ดีส่วนสภาพ แต่จันที่พันลับลา คนฟ้ายังกลับมาเยือน แต่ส่งเธอไปแล้ว เพียงเดียวหัวใจสะเทือน สัญญาว่ามันคงเสื่อม ให้คงลืม ลืมคนอยู่หลัง เด้อ ลืมแล้วกับสถานีคนแรง คือความกันแกล้งที่ปานฟ้าเป็นสี เรื่องที่มิตรมีคำเตือนคนที่ท้องหลังฟังนั่งละเมอในนอน โอ้ย เดี๋ยวเรานอนหลับไป ใส่เสื้อแดง เสื้อแดงหมอนั้นเป็นใคร ทำไม ทำไมจึงต้องมาจีบเมียผม เสียงร้องคนข้างน้องนางก็ปวดระบม คนที่จีบเมียผม คนนั้นคือไอ้เสื้อแดง คืนนั้น คืนนั้นบ่แม่นฝันเด้อ เป็นจริงแท้ แต่ข้างเออยู่ใต้ตาราง ในระหว่างเดินเดินก่อนก่อนที่บ้านก่อนวังม่วง บ้านวังม่วงไปเที่ยวดูหนัง บางละวันเดินก็ที่บ้าน เบิ่งเหตุการณ์ยังมันเป็นไปได้ จังไผเป็นไผได้โยนอยู่อย่างอยู่ในหลังเป็นไปเด้อ เอ้ย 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 ใครเอ่ยใส่เสื้อสีแดง ขยับ บุกมาพยมอยู่แดง เสียงทางนั้นเริ่มแหงนั้น ไอ้เสื้อแดงกำลังมันสดใส ความสุขใจของข้อย ความพอใจ เสียงข้อยข้างไอ้หอยอยู่ใต้ตาราง ในระหว่างเรื่อง แน่นอนละแม่นไผเบา แน่นอนจะมาคือแน่นอนเบา แน่นอนจะมาคือแน่นอน อยากเอาหักพ่อให้มันแล้ว ให้มันแล้ว ไปติดต่อกันมาเด้อ หาทางลงบนพ่ออยู่นี่ ขอบคุณครับ